ความปลอดภัยเนาะบางคนคือแบบแพ้ในการฉีดวัคซีนมาแล้วก็มาทานตัวนี้มันอาจจะเกิดเอฟเฟกต์นะคะบอกเลยว่าให้งดไปก่อนเจ็ดวันแล้วก็หลังเจ็ดวันนะคะเลยนะคะตัวนี้คือเหมาะกับคนที่ดื้อยามากๆนะคะหรือว่าใครที่ทานตัวอื่นไม่ลดบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมากเลยนะคะตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องคุมหิวใครที่กินเยอะๆนะคะกินจุกจิกนะคะบอกเลยว่าตัวนี้ทานไปแล้วนะคะจะทานอาหารได้น้อยลงไม่ค่อยหิวนะคะบอกเลยนะคะผลข้างเคียงคือจะมีแค่คอแห้งเท่านั้นคอแห้งนะคะแนะนำให้ทานน้ำเยอะๆหรือว่าระหว่างวันบอกเลยว่าสองขวดสามขวดได้เลยนะคะแต่ผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายหรือว่าผลข้างเคียงที่มีเอฟเฟกต์ต่อเราบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนนะคะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอย.สามารถเช็คอย.ได้เลยนะคะและตอนนี้นะคะของปลอมคือระบาดเยอะแยะมากนะคะต้องระวังด้วยบอกเลยย้ำเลยนะคะว่าของแท้นะคะจากราคาแค่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสูงเกินก็ของปลอมต่ำเกินก็ของปลอมนะคะเฉพาะร้านเรานะคะบอกเลยว่าจะเป็นคู่จิ้นเนาะเพราะส่วนตัวแล้วน้องต้าทานเองเนาะคือประมาณสี่เดือนน้องต้าลดไปสิบเจ็ดกิโลนะคะน้องต้าทานเป็นคู่จิ้นนี้เลยนะคะคือน้องดีท็อกแล้วก็น้อง KORSE นะคะสองตัวนี้นะคะจะช่วยในระบบเผาผลาญคือได้ดีมากตัวนี้จะช่วยในเรื่องคุมหิวแล้วก็น้องดีท็อกนะคะจะช่วยในเรื่องขับถ่ายใครที่ทานเยอะนะคะบอกเลยว่าเรื่องขับถ่ายคือดีมากระบบเผาผลาญของเราคือบางคนคือทานเยอะแล้วไขมันเนาะทุกคนไปสะสมที่ต้นแขนต้นขาหรือว่าหน้าท้องตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องขับถ่ายไขมันออกดีมากตัวนี้จะช่วยในเรื่องคุมหิวคุมหิวทานได้น้อยลงอิ่มง่ายมากขึ้นนะคะปลอดภัยแน่นอนนะคะสองตัวนี้บอกเลยว่าทานไประยะยาวนะคะไม่มีสำหรับร้านต้าเองนะคะหลังน้ำหนักพอใจแล้วนะคะเรามีวิธีการหาจะมีสูตรเฉพาะร้านของต้าเองนะคะหลังทานไปแล้วบอกเลยว่าไม่กลับไปโยโย่แน่นอนเรามีวิธีการ